一一数字一，谁来唱歌？
一只小熊在唱歌，哒啦啦啦啦。
哒啦啦啦啦，二二数字二，谁来唱歌？
两只小鸟在唱歌，哒啦啦啦啦。
哒啦啦啦啦，三三数字三，谁来唱歌？
三只小猪在唱歌，哒啦啦啦啦。
哒啦啦啦啦，四四数字四，谁来唱歌？
四只企鹅在唱歌，哒啦啦啦啦。
哒啦啦啦啦，五五数字五，谁来唱歌？
五只猴子在唱歌，哒啦啦啦啦。
哒啦啦啦啦，一二三四五。哒啦啦啦啦，一一数字一，谁来跳舞？
一只小熊在跳舞，呼啦呼啦呼啦啦。
呼啦呼啦呼啦啦，二二数字二，谁来跳舞？
两只小鸟在跳舞，呼啦呼啦呼啦啦。
呼啦呼啦呼啦啦，三三数字三，谁来跳舞？
三只小猪在跳舞，呼啦呼啦呼啦啦。
呼啦呼啦呼啦啦，四四数字四，谁来跳舞？
四只企鹅在跳舞，呼啦呼啦呼啦啦。
呼啦呼啦呼啦啦，五五数字五，谁来跳舞？
五只猴子在跳舞，呼啦呼啦呼啦。
一二三四五。
สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งอีกครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับเหล่าซือปุยนะคะ ในวิชาภาษาจีน วันนี้เราซื้อจะยังสอนอยู่ในเรื่องผลไม้อยู่นะคะ มีผลไม้มาสอนอีกแล้ว เดี๋ยวเด็กๆมาดูซิว่าวันนี้เราซื้อมีลูกอะไรมาสอนบ้าง ครั้งที่แล้วเราซื้อสอนผลไม้ที่เป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมคะอ่าเดี๋ยวพอเรียนของวันนี้เสร็จเราซื้อจะพาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราซื้อมีสอนทั้งหมดสี่ลูกลูกที่หนึ่งของวันนี้คือสับปะรดใครเคยทานสับปะรดบ้างรสชาติมันเป็นยังไงคะเด็กๆ มันจะเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวแล้วก็มีรสหวานด้วยอ่าเด็กๆพูดตามเราซื้อนะคะคำว่าสับปะรดภาษาจีน ปอหลัว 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 สับปะรด มีใครชอบทานสับปะรดไหมเอ่ย ต่อไปลูกที่สองของวันนี้มันคืออะไรคะเด็กๆ เปลือกเป็นหนามแหลมๆอ่าเนื้อข้างในมีกลิ่นฉุนๆแต่บางคนก็บอกว่ามันเป็นกลิ่นที่หอมหอมหอมมากๆเลยอ่ามีเด็กๆคนไหนชอบบ้างไหมคะ มันคือทุเรียนนั่นเอง เด็กๆพูดคำว่าทุเรียนตามเราซื้อนะคะ หลิวเหลียน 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 ทุเรียน ต่อไปใครรู้จักลูกนี้บ้างเอ่ย เนื้อมันจะคล้ายๆกับแอปเปิลนะคะ เด็กๆแต่ว่าเปลือกมันเป็นสีเหลือง เอ๊ะ ลูกมันดูคล้ายๆชมพู่เลย แต่มันจะลูกใหญ่กว่าเยอะเลยนะคะ บางลูกก็จะเป็นกลมๆเหมือนแอปเปิลนะคะ ลูกนี้คือลูกแพรหรือว่าสาลี่นั่นเอง เด็กๆเคยทานสาลี่ไหมคะ สาลี่ภาษาจีนพูดตามเราซื้อนะคะ หลีจื่อ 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 แปลว่าสาลี่ อ่า วันนี้จะเป็นผลไม้สีเหลืองทั้งหมดเลย ต่อไปลูกสุดท้ายของวันนี้ เปลือกเป็นสีเขียวเป็นหนามแหลมๆแต่ว่าเล็กๆนะคะ ไม่เหมือนทุเรียน ทุเรียนนี่เวลาเอาเราเอามือไปจับเปลือกมันเนี่ยมันจะเจ็บมากเลย แต่ว่าอันนี้มีแหลมๆแต่ว่าไม่ได้เจ็บเหมือนทุเรียนนะคะ เด็กๆรู้จักขนุนไหมคะ ลูกขนุน อ่า เวลาเราจะทานเราต้อง เอาเปลือกออกก่อนนะคะ แล้วก็แกะที่เป็นเนื้อสีเหลืองๆออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาเม็ดทิ้งไปนะคะ กินได้แค่เนื้อสีเหลืองๆหวานอร่อยมากเลย อ่า เด็กๆพูดคำว่าขนุนตามเราซื้อนะคะ ปอหลัวมี่ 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 อ่า ครบแล้วนะคะ วันนี้ผลไม้ทั้งหมด สี่ชนิดที่เราซื้อสอนเป็นสีเหลืองทั้งหมดเลย เดี๋ยวก่อนจะไปเขียนหนังสือนะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันตั้งแต่ลูกแรกนะคะ ตั้งแต่ลูกแอปเปิลเลยจนมาถึงลูกขนุนนี้นะคะ ทั้งหมด สิบสอง ลูก อ่า ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์ที่เคยเรียนกันมาแล้วนะคะ ว่ามีลูกอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปพูดตามเราซื้อกันเลยค่ะ ผิงกัว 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 เฉาเหม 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 ซีกวา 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 อิงเถา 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 เหลียนวู่ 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 หงเหมาตัน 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 หมังกัว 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 เซียงเจียว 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 ปอหลัว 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 หลิวเหลียน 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 หลีจื่อ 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 ปอหลัวมี่ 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 วันนี้ก่อนที่จะเขียนหนังสือนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านเลขในเล่มสีเขียวกันก่อนนะคะ ให้เด็กๆเปิดหน้าที่มีรถหนึ่งคันนะคะ หน้าที่มีรถหนึ่งคัน แล้วอ่านไปพร้อมๆเหล่าซื้อนะคะ อ่านตัวเลขกันนะคะ พร้อมนะคะ ยี เปิดหน้าต่อไปนะคะ เออ หน้าต่อไป ซัน ซันแปลว่าเลขสามนะคะ ซันแปลว่าเลขสาม เด็กๆลองมานับขนมเค้กกับเราซื้อดูซิว่ามีสามชิ้นจริงหรือเปล่า พร้อมนะคะ อี เออ ซัน อีกครั้งหนึ่งนะคะ อี เออ ซัน อ่า มีขนมเค้กสามชิ้นจริงๆด้วย อ่า เดี๋ยวมาดูซิว่าวันนี้เลขสามนะคะ จะเขียนง่ายหรือว่ายาก จากที่เราซื้อดูในภาพนะคะ เขียนง่ายมากเลย อ่า มีทั้งหมดสามขีดเอง ขีดที่หนึ่ง สอง ขีดที่สองจะสั้นกว่าขีดที่หนึ่งนิดนึงนะคะ เด็กๆ ต่อไปขีดที่สาม ยาวที่สุดเลย อี เออ ซัน ขีดที่หนึ่ง สอง สาม อ่า ต่อไปมาดูเล่มสีขาวสิว่าเราซื้อจะให้ทำอะไร ให้นักเรียนเปิดหน้าที่เก้านะคะ เปิดหน้าที่เก้า ว้าว มีเจ้าแมวน้อย ดูซิว่ามีสามตัวหรือเปล่า วันนี้เราต้องเขียนเลขสามคือซันใช่ไหมคะ ต้องนับดูก่อนว่ามีแมวสามตัวหรือเปล่า พร้อมนะคะ ภาษาจีนนะคะ อี เออ ซัน อีกครั้งหนึ่งนะคะ อี เออ ซัน อ่า เขาบอกว่ามาระบายสีกันเถอะ ให้นักเรียนใช้สีไม้ระบายเจ้าแมวเหมียว เมา อ่า เมาคือแมวใช่ไหมคะ มีทั้งหมดสามตัวระบายให้หมดเลย จากนั้นนักเรียนใช้ดินสอ เขียนตามรอยสีเทาเหมือนเดิม ตามรอยสีเทาเลขสามวันนี้นะคะ ขีดที่หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ให้ครบนะคะ มีทั้งหมดเก้าตัวที่นักเรียนต้องเขียนเองนะคะ แล้วอย่าลืมโชว์ผลงานให้เราซื้อดูด้วยนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ เด็กๆ ใจเจียน บ๊ายบาย